สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะทุกชีวิตวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปดูหนึ่งในภาพสะท้อนของชีวิตชาวนาไทยนะคะที่บ่นให้เราฟังมาว่าทำนาปีเหลือแต่หนี้กับซังทำนาปรังอ้าวเหลือแต่ซังกับหนี้สรุปแล้วแทบไม่เหลืออะไรกินเลยนะคะคุณผู้ชมเราลงพื้นที่ไปให้กำลังใจครอบครัวหนึ่งค่ะเป็นครอบครัวชาวนานะคะอยู่ที่อำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองยายบุภาค่ะคุณผู้ชมคะก็ทำนากันมาทั้งชีวิตนะคะแล้วยังไม่พอชีวิตนี้ยังต้องมีลูกที่พิการต้องเลี้ยงดูด้วยนะคะถามว่าทำนาแล้วมันทุกข์ยังไงเป็นเหมือนที่สถิติเขาบอกไว้ไหมนะคะว่าชาวนาไทยเนี่ยจนที่สุดในภูมิภาคเลยนะคะ ยายบอกว่าไม่เกินความจริงดูจากชีวิตของฉันเป็นหลักเพราะว่าทำนามาเท่าไหร่ก็ใช้แต่หนี้ธกส.ไปเจอเรื่องของราคาข้าวยังไม่พอปุ๋ยก็แพงอะไรก็แพงทุกสิ่งทุกอย่างไหนจะปัญหาศัตรูพืชระบาดอีกนะคะก็ไม่รู้จะทำยังไงทุกวันนี้ได้แต่ดิ้นรนก่อนหน้านี้เองเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะยายบุภาบอกว่ายังมีคู่ชีวิตนะคะคุณตาเนี่ยก็ยังอยู่ด้วยกันแต่ว่าปีกว่ามาแล้วค่ะที่คู่ชีวิตจากไปนะคะก็จึงทำให้ยายกับลูกๆเนี่ยต้องสู้กันเพียงลำพังนะคะทีนี้ถามว่าอยู่กัน3คนเนี่ย1คนที่เป็นลูกชายเนี่ยคุณผู้ชมคะที่พิการนะคะเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เมื่อหลายปีมาแล้วก็พิการแบบนี้1คนนี้ต้องตัดออกไปเลยเพราะว่าไม่สามารถที่จะทำงานหารายได้ได้นะคะก็ต้องอยู่บ้านแบบนี้นะคะพอช่วยเหลือตัวเองบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะแล้วก็ต้องใช้เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะแค่จะเดินยังต้องพยุงตัวถามว่าอุ้ยแล้วที่ช่วยเดินน่ะเอาอะไรไปพันไว้เยอะแยะอะไรอย่างนี้นะคะบอกว่ามันเป็นวิธีการที่ช่วยถ่วงมันไว้เพื่อให้มันไม่ร่วงเพื่อให้มันไม่ล้มนะคะก็หาอะไรมาถ่วงให้มันหนักๆทำได้แค่นี้เองค่ะส่วนยายบุภาเองเนี่ยคุณผู้ชมคะโอ้โหขยันทุกอย่างถามว่ายายทำไมขยันจังอายุก็มากแล้วอายุเนี่ยจะอีกไม่กี่เดือนเนี่ยจะ70 ปีแล้วนะคะยายบอกว่าโอ้ถ้าไม่ขยันเนี่ยจะเอาอะไรกินเรื่องของการทำนาไม่ต้องคิดแล้วนะคะถามว่าเหลือจากการทำนาเนี่ยมากินข้าวกันได้บ้างไหมแทบไม่มีค่ะอย่างที่บอกก็คือเอาไปใช้หนี้หมดนะคะเพราะฉะนั้นยายทำอะไร ยายบอกว่าก็ทำทุกอย่างข้าวปลาอะไรอย่างนี้ก็เก็บผักเก็บอะไรได้ก็มาทำกินแต่ยิ่งไปกว่านั้นนั่นก็คือทุกอย่างที่เก็บได้เอาไปขายค่ะให้ลูกสาวเนี่ยนะคะเอาไปขายที่ตลาดลูกสาวเนี่ยถามว่ามาปีนป่ายแบบยายได้ไหมดูสิคะคุณผู้ชมอายุ70 ปีนะคะยังคงต้องปีนขึ้นไปเก็บฝักมะขามเอาไปให้ลูกขายนะคะลูกเนี่ยตื่นเช้าๆอ่ะตี 4ตื่นมาแล้วจะไปขายของที่ตลาดนะคะขายของพอตลาดเริ่มวายก็จะกลับมาก่อนพอกลับมาเนี่ยช่วงบ่ายเนี่ยก็จะไปอีกรอบหนึ่ง ทุกๆ ครั้งที่ไปขายเนี่ยจะต้องได้ของจากแม่ไปขาย ไม่ว่าจะเป็นแล้วแต่ค่ะว่าแม่จะเก็บอะไรได้ในวันนั้นนะคะ เพราะแม่ไม่เคยพักเลย บางวันปีนต้นไม้ เก็บยอดมะขาม ฝักมะขามได้อ้าวเอามะขามไปขาย ตื่นเช้าๆมาถามว่ายายทำอะไรบ้าง ก็ไปก่อนเลยค่ะ ไปสำรวจเลยนะคะ ในคลอง มีดอกบัวเก็บไหมมีดอกบัวเก็บค่ะ เพราะว่าตอนเช้าๆเนี่ยถ้าดอกบัวแกบอกว่าต้องไปเช้าๆหน่อยอย่างน้อยเนี่ยได้ดอกละบาทฝากลูกไปขายมันได้อยู่แล้วนะคะ ดอกละบาทนี่มีคนซื้ออยู่แล้วแกว่าอย่างนั้นนะคะอ้าวพอสายๆมาทำอะไรอีกยายลงคลองอีกค่ะ ไปเก็บฝักบัวแกบอกว่าฝักบัวเนี่ยเก็บขายได้ ก็ทำอย่างเงี้ยทั้งวันนะคะคุณผู้ชม เอาฝักบัวไปขายเอาทุกอย่างไปขาย แล้วทีนี้เนี่ยยังไม่พอผักบงผักบุ้งมากำขายกำละ20 บาทก็ยังพอได้กิน ถามว่าลูกสาวเนี่ยค่ะ ลูกสาวช่วยอะไรได้บ้างไหมลูกสาวตอบทั้งน้ำตานะคะ บอกว่าทุกวันนี้เนี่ย แม่เนี่ยแทบจะเป็นกำลังหลักเลย เพราะแม่ถึงแม้จะอายุมากแล้ว แต่กลายเป็นคนที่แข็งแรงที่สุดในบ้านค่ะจำได้ไหมคะที่เราบอกว่าลูกชายพิการไปแล้ว1คน ส่วนลูกสาวเองบอกว่าสู้แดด ใช้กำลังไม่ไหวจริงๆนะคะ ทุกวันนี้ได้แต่สงสารแม่ เพราะว่าลูกเนี่ยมีโรคประจำตัวทุกอย่างที่มันรุมเร้าค่ะ ไขมันความดันเบาหวานมาหมดนะคะ ถ้าเกิดว่าไปสู้แบบแม่เนี่ยจะเป็นลมกันเปล่าๆนะคะ ก็เลยนำมาให้ดูว่าเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะ หนึ่งในวิถีชีวิตของชาวนาไทยที่พยายามปากกัดตีนถีบแล้วนะคะ ถ้าหากว่ามีทุนรอนมากกว่านี้เนี่ยน่าจะทำให้มีแรงกำลังในการสู้ชีวิตกันได้มากขึ้นนะคะ และเราเชื่อเสมอคุณผู้ชมคะว่าน้ำใจยิ่งให้ยิ่งได้นะคะ สวัสดีค่ะ
ยังไงให้กำลังใจคุณยายบุบผาแล้วก็ครอบครัวนะฮะใครอยากจะยื่นมือเข้ามาช่วยก็เนี่ยฮะเราขึ้นช่องทางในการช่วยเหลือไว้บนหน้าจอแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ